สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ออยคะ
<laughs>
คารินเชื่อว่าเด็กๆหลายคนที่บ้านก็อาจจะไม่รู้จักพวกเราค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาแนะนำตัวกันก่อนดีไหมคะ
โอเคครับ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับ พี่ออสรายการเป็นเด็กครับ
สวัสดีค่ะ พี่คาเรนเป็นเด็กค่ะเฮ้ยไม่ใช่นะคะ ไม่ได้เป็นเด็กนะคะ แต่ว่าอยู่รายการเป็นเด็กนั่นเองนะคะ
<laughs> ถูกต้องนะครับ
<laughs> ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็อยากจะบอกว่าน้องๆคนไหนทั้ง ที่เป็นแฟนรายการของเราทางจดหมายหรือว่า Facebook ได้รับสิ่งนี้บ้างคะ
ได้รับ The Nativity 2012 ครับ เรื่องราวการประสูติของพระเยซู
ใช่แล้ว ใช่แล้วล่ะค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะ รายการเป็นเด็กไม่ได้ จัดการประกวดตกแต่งต้นคริสต์มาสแต่ว่าเรา
ใช่ครับ
ประกวดตกแต่ง Nativity Set
ใช่แล้วครับ
มากกว่านะคะ ใช่
ซึ่งกติกาก็มีอยู่ 2 อย่าง
ค่ะ
คะแนนก็คืออย่างแรกเนี่ย เราจะประกวดตกแต่งชุด Nativity Set และอย่างที่ 2 ก็คือ เราจะให้น้องๆเขียนบทความใช่ไหมครับ
บทความ ใช่แล้ว ใช่แล้วต้องยาวเท่าไหร่อะคะพี่ออส
จริงๆอ่ะเราอยากได้บทความที่แสดงความรู้หรือว่าความเข้าใจของน้องๆจริงๆมีความยาวประมาณ
ใช่มา
1 หน้ากระดาษ A4 หรือ 1 บทความก็ได้
ใช่ค่ะ ก็คือเอามาจากใจเลยนะคะ ในหัวข้ออะไรอะคะพี่ออส
พระเยซูกับวันคริสต์มาสครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ง่ายมาก คุณก็เขียนเข้ามาเลยนะคะสำหรับใครที่ตกแต่งเสร็จแล้วระบายสีเรียบร้อยวางตั้ง
ใช่เลย
create อย่างสุดแรงสุดใจเลยนะคะก็สามารถ
<laughs> ถ่ายรูป
ใช่แล้วล่ะค่ะ ให้เราถ่ายรูปเองหรือว่าใครที่ถ่ายรูปไม่ได้ก็ให้คุณพ่อคุณแม่มาถ่ายรูปให้ก็ได้นะคะ แล้วก็
โอเค
ส่งมาเลยที่
ที่ รายการเป็นเด็กตู้ปน25 อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์
50000 นั่นเองนะคะ หรือว่าถ้าใครที่ถนัดทางอินเทอร์เน็ตก็สามารถ ที่เว็บไซต์ของเราเลยนะคะ ก็คือ
ที่นี่เลย
ใช่แล้วค่ะก็
ในแฟนเพจของพวกเราเลยครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ใครที่รู้สึกว่า ภาพของตัวเองส่วนตัวหน่อยก็ส่งมาที่ Message Inbox
ในกล่องของเราได้เลย
ตรงนั้นก็ได้นะคะ หรือว่าใครก็อยากจะแชร์ให้ทุกคนเห็นความสวยงามของผลงานของเราก็หน้าวอลเลย <laughs> ใช่แล้วค่ะ
<laughs> หน้าวอเลยครับ จัดเต็มเลยครับ
ใครที่ส่งเข้า message นะคะ พวกเราเอาไปแชร์เองไม่ใช่นะคะ
<laughs> พี่คาเรนครับ
ลาเลยค่ะ
มีของรางวัลด้วยครับพี่คาเรน
ใช่ใช่ใช่ภูมิใจเสนอมากเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นรางวัลที่ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ รางวัลใหญ่ของเราก็คือ
<laughs> ipod Nano
ตะดา ใช่แล้วล่ะค่ะ โอ้โหสุดยอดเอาค่ะ
นี่พี่คาเรนครับ อันนี้นะครับเป็นสายสำหรับใส่ ipodnano ครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ก็มาแบบคู่กันเลยนะคะ แล้วก็
พี่คาเรนครับถือเฉยๆนะครับให้น้องๆนะครับ
ค่ะ อ๋อ โอเคค่ะแหมกะว่าจะ
<laughs> มีอยู่ด้วยกันอยู่
เอาแบบซ่อนไงนะ สองชิ้นเลยนะคะ ทั้งสองชิ้นก็มาพร้อมสายนาฬิกาเลยนะคะ
ใช่แล้วครับนอกจากนั้นก็ยังมี
ใช่ค่ะ
ตุ๊กตาแขวน
ใช่ โอ้แล้วก็มีthumb drive กิ๊บเก๋ด้วยนะคะ มีหลายหลายแบบเลยนะคะ
อุ้ยไม่อยากจะบอกเลย อันนี้พี่ออสอยากได้มากเลยครับพี่กเลน
ว้า วโอ้ย magic สี magic มีกี่สีคะพี่ยอด
มี36สีครับแบบอยากได้มาก
โอ้โห โอเคค่ะ
แล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับ
ยังไม่หมดนะคะมี
คาเรน ว้าว
so cool ค่ะ ตามหมีเลยนะคะ so cool
ผมว่าพี่คาเรนอยากได้เองแน่ๆเลยครับน้องๆ
ก็ถ้ามีอะไรหายไปนะคะ จากออฟฟิศก็รู้นะคะไม่ใช่นะคะพี่คาเรนไม่ได้สอน
และ ทุกรางวัลที่เรานำเสนอเนี่ยเราอยากให้น้องๆจริงๆครับเพราะว่าน้องๆทุกคนเป็นคนสำคัญ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ก็อยากให้น้องๆเนี่ยมาร่วมสนุกกับพวกเราด้วยนะคะ
ใช่แล้ว
ก็คือจริงๆแล้วสามารถส่งผลงานของตัวเองก่อนวันที่เท่าไหร่คะพี่ออส
28 มกราคมนี้ครับ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่า 28 เรายังไม่ประกาศผลนะคะ เราจะประกาศผลอีก
ครับผม
1 อาทิตย์หลังจากนั้นนะคะ
ก็คือ วันที่ 31 มกราคมครับน้องๆสามารถติดตามรายละเอียดและก็รายชื่อได้บนแฟนเพจของพวกเราเลยนะครับ
โอเค ใช่แล้วล่ะค่ะ
พี่กะเลนครับหมดเวลาแล้วอะครับ
ค่ะ ใช่ เราต้องไปกันแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย